อ่ะสวัสดีค่ะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยเนาะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะจำสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันได้ไหมคะ สูตรหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูว่ายังไง เศษหนึ่งเศษอ่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกอ่าคูณความสูง แล้วก็คูณผลบวกของความของความยาวคู่เออคู่ขนานใช่ไหมอ่าผลบวกของความยาวของคู่ขนานนะคะอ่ะก่อนเราเริ่มเรียนเนาะเดี๋ยวเราไปเฉลยการบ้านเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็คือการบ้านในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยากไม่ถึงห้านาทีนักเรียนก็น่าจะทำเสร็จแล้ว มันไม่ค่อยยากเนาะอืมข้อที่หนึ่งครูเฉลยไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยข้อที่สองต่อนะคะ ก็ข้อที่สองชื่อว่าสี่เหลี่ยม S W A N ซึ่งตรงนี้อ่ะมีเส้น A W เป็นส่วนอะไรส่วนสูงนะคะ เส้น A W เป็นส่วนสูงบอกแล้วว่าส่วนสูงต้องตั้งฉากใช่ไหมยาวทั้งหมดกี่เส้น สี่เส้น แล้วก็มีเส้นอะไรเป็นคู่ขนานกัน เส้น เอ เอ็น แล้วก็เส้น ดับเบิลยู เอส หรือว่า เอส ดับเบิลยู ก็ได้นะคะ เป็นคู่ขนานกัน เส้น เอ เอ็น เนี่ยยาว สามสิบเอ็ด เส้น เอส ดับเบิลยู เนี่ยยาว หก เซน ตรงนี้กับตรงนี้มันสลับกันได้นะคะ เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้เนาะ ต่อไปข้อสาม สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมพยอม สี่เหลี่ยมพอพานยอยักษ์ออ่างมะมะ มีเส้นตรงโมม้าชอช้างเป็นส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงต้องตั้งฉากเท่านั้นสามยาวสามเซนมอม้าออ่างและพอพานยอยักษ์เป็นคู่ขนานกัน แล้วก็มีเส้นตรงมอม้าออ่างยาวสองเซนพอพานยอยักษ์ยาวห้าเซนอาทำถูกกันไหมคะ น่าจะถูกนะ ข้อนี้มันไม่ได้ง่ายมันเอ้ยมันไม่ได้ยากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรู้ไปเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ สี่สิบหก ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนจดตามคุณครูไปด้วยนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบ อืม สี่สิบห้า สี่สิบห้า ขอโทษไม่ใช่ สี่สิบหก นะลูก สี่สิบห้า นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบห้า ไปดูข้อแรก วิธีการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ก็กำหนดมาเลยว่าสี่เหลี่ยมอันนี้ชื่อว่าสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมบงกช มีส่วนสูงเท่าไหร่ ส่วนสูงสี่เซน ส่วนสูงต้องตั้งฉาก มีความยาวคู่ขนานเท่าไหร่คะ ห้ากับเจ็ด ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานหมายถึง ก็เส้นนี้กับเส้นนี้ที่มันขนานกันเนี่ย เอามาทำไม รวมกันนะคะ ดังนั้นการหาพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่แล้วก็คูณผลบวกก็คือเท่าไหร่ สิบสอง นะคะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเต็มลงไปนะคะ เขียนไม่เขียนตัวย่อนะคะ เขียนตัวเต็มนะคะ ดังนั้นสรุปด้วย ดังนั้นสี่เหลี่ยมเนี้ยมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปข้อสอง สี่เหลี่ยม โน K N O W มีความสูงเท่าไหร่ อันนี้เขาไม่มี เขาไม่มีไกด์มาให้แล้วว่าต้องเขียนอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็เขียนตามเขาเลยนะคะ มีความสูง สี่จุดห้า มีความยาวคู่ขนานก็คือ สาม เมตรกับ ห้า เมตร ให้นักเรียนเขียนเต็มเช่นเดิม ให้เขียนตัวเต็ม ไม่ให้เขียนตัวย่อนะลูก อ่า ดังนั้นเขียนสูตรลงไป สูตรว่ายังไง เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวคู่ขนาน ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมความ เอ่อ สี่เหลี่ยม K N O W เนี่ย เศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรความสูงคูณ สี่สิบห้า แล้วก็คูณอะไร คูณอะไรคะ คูณยี่สิบอะไร ยี่สิบเจ็ดนะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก เออ ได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตารางเซนติเมตรใช่ไหม อ่า ต่อไปด้วยนะ เออ ตารางเมตร ขอโทษ ขอโทษ ตารางเมตร อ่ะ นักเรียนอย่าลืมลอกลงไปนะคะ ไม่ยากนะ สูตรไม่ยากให้จำสูตรได้ก็พอ ต่อไป อืม การบ้านก็ไม่มีอะไร มีเท่านี้ให้นักเรียนทำวิธีทำตามนี้เลยนะคะ ต่อไปครูจะสั่งการบ้านก็คือหน้าที่ สี่สิบ อ๋อ ครูก็เขียนหน้ามั่วตลอดเลย หน้าที่ สี่สิบหก สิ ไม่ใช่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า เฉลยแล้ว ต่อไปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ การบ้าน การบ้านหน้าที่ สี่สิบหก ให้นักเรียนทำข้อ สาม แล้วก็ข้อ สี่ นะคะ ทำตามตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย ชื่อสี่เหลี่ยมอะไร ความสูงเท่าไหร่ อะไรยังไง ทำตามนี้เลยนะคะ นี่นะ ทำตามนี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวคาบหน้าจะมาเฉลยให้ฟังให้ทำก่อนนะคะ อย่าลักไก่นะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีเพียงเท่านี้ค่ะ